เป็นตาม่วนแล้วเนาะ เป็นตาม่วนเนาะ เป็นตาม่วนเนาะฝ้าย หันหน้ามาให้ท่านผู้ชมเห็นแหน่ โอ้ย ดาราหน้ากล้องบ่ได้เข้ากล้องหลายมื้อแล้ว
โอ้ย อาย
อายทวนๆ
อย่ามาใกล้ข่อย ตีนกาข่อยสิขึ้น
คือว่าจั่งซั้นพี่น้อง
ข้อดีของฝ้ายนะคือมีสัตว์ติดตัวตลอดเวลา
อ๋อ นี่แหละงานการเฮาเฮ็ดก็ได้ พากันเร่งกำลังสิประกอบ ใส่กล่องใส่ลัง เดี๋ยวไปส่ง เตรียมส่งพี่น้องเอ้ย พนักงานเฮาก็มีแต่ผู้หน้าตาดีๆ เด้
ดูเนี่ย ถ่ายเอาฝ้ายต่อ
เรียกร้องให้คนเบิ่งแหน่ฝ้าย
เจ้าก็ถ่ายยาวไปเผลอเด้ มันตั้งใจถ่าย
นี่ล่ะงามแล้วดี เบิ่งนี่ในกล้องงามๆ
อ๋อ ได้ มีนกมาด้วยอะ มีนกมาด้วย
แล้วว่าตลก
บอกให้มึงใส่แว่นมันช่วยได้
ใส่น็อตพี่น้อง ใส่น็อต กำลังอีรุ่มกันพากันใส่น็อตพี่น้อง เป็นงานรัดท่อแป๊บครับ นำตามห้างตาม บ่ฮู้ว่าเขาไปประกอบแนวใดดอก แต่ว่าไปใส่แป๊บ เฮ็ดไวไว เดี๋ยวหาเงินดึกพาไปเที่ยวสงกรานต์
ไปไสเหรอ
นั่นหมดแล้วเหรอ
บ่ไปอุบลคือเก่าบ่
บ่ไปดอก มันฮ้อน
เอ้า ฮ้อน ฮ้อนก็อาบน้ำมาเนาะ
ไปหาเด็ก
เรานะ หน้าจอก็ด่าที่ไหน
ใส่กล่องก็ใส่ลงไป
พี่ก็ไม่เอากลับหรอกครับ ไม่ด่า ไม่รู้ เดี๋ยวโทรหาก่อน
วิธีหมุนน็อตพี่น้อง บ่ต้องไปยาก ใช้มอเตอร์ โอ้ เฮ็ดดี เฮ็ดดีแท้ เป็นหยังดอก โอ้ย สติ๊กเกอร์ตัวนี้ ตั้งใจหน่อยครับ ยิ้มหวานเลย โอ้ ทำงานขยันขันแข็งพี่น้องเอ้ย หลานสาวเลย พู้นล่ะ จับยัดใส่ยัดใส่พู้นล่ะ ทางพุ้นเขาเฮ็ดหยังกัน เดี๋ยวไปเบิ่งทางในพี่น้อง โอ้ นี่ทางพี้ก็หลายแล้ว นี่เตรียมแกะใส่กล่องกันพี่น้อง ไปทุบมา ทุบมาเรียบร้อยก็จะมาแกะ แล้วก็สิเรียงใส่กล่อง เบิ่งช่างกับทีมช่าง ช่างกำลังตั้งพิมพ์พี่น้อง โอ้ เพลงลืม ปิดเพลงซะเนาะ เอ้า สิมาแกะก็แกะบาดนี้ โธ่ เดี๋ยวแกะแล้วดอกมื้อนี้ หลาย
ได้ ทำอะไรอ่ะ
เอ้า คือไปจั่งซั้นบาดนี้ เอ้า คือเปลี่ยนอาชีพ คือเปลี่ยนหน้าที่แล้วบาดนี้ ทันได้แล้วอยู่งานแหม งานบ่ทันได้แล้วอยู่
เออ มื้อนี้รับบท หลายบทบาท
อิหยังวะ โอ้ย แบบนี้ตัดเงินเดือนแล้วเนี่ย ใช่หรอ ถ่ายไปต่อไป โอ้ย ถ่ายผู้เดียวนี่ละ เอา ขยัน ขยัน เดี๋ยวสิพาไปเที่ยวสงกรานต์ เบิ่งพนักงานข่อย ว่าได้โดดมาถูบ้านถูซองแล้วบาดนี้ โอ้ย เอาแนวใดน้อนี่เนาะ เอาถูสิถ่าย
วันนี้เป็นคุณแม่บ้านค่ะ ตอนนี้
จากอาชีพพนักงานมาเป็นแม่บ้านแล้วเด้อพี่น้อง บ่ทันได้ถึงนาที บัดนี้ลาวสิแล่นไปเฮ็ดหยังบุต่อไปนี่
เป็นแม่ครัวบัดนี้
บัดนี้จะไปเป็นแม่ครัวว่าซั่น จักสิเฮ็ดหยังสู่กินเด้อมื้อนี้แม่ครัว
ก๋วยจั๊บ
ฮะ
มื้อนี้สิเฮ็ดก๋วยจั๊บ
เฮ็ดก๋วยจั๊บ มันเป็นไงเนาะก๋วยจั๊บ
ข้าวเปียก
เอาถู ให้มันจบคลิปเด้อ
มันตอนนี้เป็นแจ๋วอยู่ค่ะ ดาราเด้ ให้ค่าตัวข่อยเลยนะ
เออ สิให้ดอก
ดารา
สิมาอุดหนุนกาแฟซุมื้อล่ะ แน่ ให้มันจบคลิปแหน่ เดี๋ยวสิมาอุดหนุนกาแฟแล้ว <laughs> เอาเฮ็ดหยังเฮาบัดนี้ อันนี้ต้มน้ำเฮ็ดหยังนี่ โอ้ มื้อนี้มีอาหารดีพี่น้องเอ้ย แม่ครัวเฮาเฮ็ดก๋วยจั๊บว่าซั่น ต้มน้ำเดือดปุ๊บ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 ดูพี่น้อง ให้สาวลาวเหรอ โอ้ย คนจังสิถือว่ามันดีนะสาวลาว สาวลาวเราหมุนน็อตเด้อพี่น้อง อันนี้ก็คือ งานต่อกับแป๊บพี่น้องเลย นำก่อสร้างอะนะ ปากเท
นี่จะล็อกอย่างเงี้ย นี่จะล็อกอย่างเงี้ย จะต้องมีคู่กัน
โอ้ นี่ นี่ นี่พี่น้อง นี่ นี่
ต้องมีวงเล็บด้วย
เขาต่อกันทางนี้พี่น้อง ตัวนี้ไปต่อ เขาสิใส่ไปต่อแป๊บมันเดี๋ยวนำห้าง ตามห้างตามหยังนั่นล่ะ
เฮ้ย ร้อนหรอก
เอาเลิกแล้วบ่ โอ้ย
ปีกามันขึ้น
โอ้ย เป็นของเชียงพุ่นล่ะ บางซีดมื้อนี้
อันนี้เขาได้พาไปเที่ยว ส่งงานแล้วพาไปเที่ยว
เที่ยวเทื่อหน้า
อ๋อ สงกรานต์เนาะ ก็ต้องหาเงินไว้เที่ยวสงกรานต์แล้วเนาะ ดาราคนนั้นเอาหมวกปิดหน้าเลย โอ้ย
แล้วไปเที่ยวได้
เฮ็ดโอหรอ เลิกแล้วบ่เนี่ย โอ้ย เลิกก็บ่บอกกันเนาะ เอา เจ้าบ่ลุกนำหมู่บ่ <laughs> เอาให้มันแล้วบ่กองนี่ผู้เดียว เลิกงานแล้วพี่น้องบัดนี้ กำลังเก็บของเลิกงานแล้ว มาพี่น้องมาเบิ่งทางพี้บัดนี้ มาเบิ่งทางแนวสิแซ่บ แนวสินัว แนวสิอิ่มบัดนี้ เชฟตาลกำลังสิลงมือใส่หมู หมูเขาเอิ้นหมูหยัง
หมูสับ
หมูสับ หมูสับ กำลังจะทำข้าวเกรียบ
แต่ละที่เรียกไม่เหมือนกันเหรอ ข้าวเกรียบ ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บ ก๋วยเปียก ข้าวเปียก
เฝอเหมือนกันไหม
เออ ไม่รู้ ต้องถามพวกไอ้รัฐ <laughs> อันนี้ตีนบ่
ตีน
อ๋อ นี่ตีน อันนี้ต้มตีนใส่พี่น้อง ตีนใส่ให้เปื่อยๆ เออ ฮ้อน อายคือฮ้อนแท้ แล้วเดี๋ยวพี่น้อง หมูสับลอยออกมาแรงแล้ว
อะไรกัน สแกนไม่ได้
มาพี่น้อง บัดนี้เลิกงานแล้วสิหากิน ผู้น่ะแม่ครัวเราได้อิหยังก่อนนี่
ก๋วยจั๊บ
ต้มตีน
ก๋วยจั๊บใส่ตีนไก่ยั่วๆ จ้ะ
เออ เอา แซ่บๆ นำกันพี่น้อง
ฮ้อนๆ แซ่บๆ แบบ
โอ้ กินเป็นตาแซ่บตั๊วล่ะ
ระวังสำลัก หมู
เอิ้นพี่น้องกินนำได้ไหม
มาพี่น้องมา หมูคำใหญ่ๆ
อ้ำ คนผู้งามมากินกะนายแท้ กินคำ
ทั้งฮ้อนทั้งแซ่บ
มื้อนี้ได้อาหารพิเศษ แกงตีน เขาเอิ้นก๋วยจั๊บ เขาเอิ้นก๋วยจั๊บคือกันบ่
เออ ข้าวเปียก
ข้าวเปียกบ่แนวนี้
หวาน
โอ้ ข้าวเปียก ข้าวเป๋อ เป็นแน่นข้าวเป๋อ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวคือเพิ่นน่ะ
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวก็คือเพิ่นน่ะจ้ะ
หมู
สองสาวเขาเจ้ากินแกงตีนไก่พี่น้อง ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บญวน ก๋วยจั๊บอุบล
เขาตั้งร้านอยู่เนี่ย ลาดพร้าวเลย
เอาล่ะนะ กล้องไปกินคำน้อย แต่บัดมาหากินคำใหญ่ๆ นะ เออ นั่นละ ยัดใส่ อื้อหือ
ฮ้อน
แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บขนาด
อ่ะ ยิ้ม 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 ยิ้มดีๆ เดี๋ยวหน้าปก
มาฮ้อน
เป็นตาแซ่บไปเด้พี่น้อง เฮ็ดเองนะครับนี่ เฮ็ดเองนี่ แม่ครัวเราเฮ็ดเองนี่ แม่ครัวเนี่ยหลายหน้าที่ นั่งเฮ็ดงานหม่องละ 2 นาที เต้นไปหั่นไปนี่
แซ่บคัก ฮ้อนๆ กินฮ้อนๆ แฮงแซ่บ คำใหญ่ๆ สุดยอดเลย
เป็นไงทางนี้ แซ่บบ่ คือบ่ปรุง ปรุงอยู่วันนั้น
ปรุงเลยล่ะ
อ๋อ ปรุงยังไง ขาวๆ
ๆ ปรุงอ่อน
ทางนี้คือเป็นน้ำแดง
แซ่บ
โอ้ย น้ำลายไหลพี่น้อง สิกินนำสาวฝ้ายแล้วบัดนี้ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยครับ ช่องช่างเดช ชาแนลครับผม สวัสดีครับ เอา สวัสดี
สวัสดีค่ะ